ช่วงนี้นะฮะคนอยู่บ้านเยอะนะกมลพรนะเวลาเราสั่งของอะไรส่วนมากก็จะไปที่ออนไลน์
อืม ใช่
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งของที่เราหากันยากๆตามท้องตลาดเนี่ยทำไมมันไปอยู่ในออนไลน์เต็มไปหมดหน้ากากอนามัยเนี่ย
จริง จริง
หาตามร้านทั่วไปหาได้ไหม
ไม่ได้
ออนไลน์มีไหม
มี
ช่วงแรกเจลหายากมากแอลกอฮอล์เจลหายากโอ้โหไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วในออนไลน์มีไหม
มี
ออนไลน์มันมีทุกอย่างคุณผู้ชม
โอ้หาได้ยังไงงง
แต่บางทีมันก็มีแต่ภาพ
อ๋อเหรอใช่ใช่ใช่
นึกออกไหม มันไม่ได้มีของ
อืม
มันมีแต่ภาพซึ่งทำภาพมาหลอกให้คนสั่งซื้อโอนเงินและไม่ส่งของให้แต่บางรายส่งของให้แต่ส่งของไม่ตรงกับที่สั่งเหมือนกับที่คุณหมอท่านนี้โดนนะครับคุณหมอนี่ทนไม่ไหวเลยนะฮะมีการโพสต์แฉพฤติกรรมมิจฉาชีพออนไลน์หลอกให้โอนเงินซื้อหน้ากากอนามัยหวังเอาไปทำบุญแหละแต่สุดท้ายได้หมวกกันน็อกเก่าๆมา2ใบ
เอ้า
ในโลกออนไลน์กำลังแชร์เรื่องราวของแพทย์หญิงวรรณาเลิศสุขสวัสดิ์ครับอาจารย์แพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับออกมาโพสต์แฉเลยพฤติกรรมของมิจฉาชีพออนไลน์นี่มันแสบจริงๆนะโอนเงินซื้อหน้ากากอนามัยได้หมวกกันน็อกเก่าๆอ่ะคุณ อย่างเงี้ย แกไม่ต้องส่งมาให้ดีกว่าไหมอันนี้เขาเรียกว่าส่งมาหยามส่งมาให้เจ็บช้ำน้ำใจปกติมิจฉาชีพเวลาโอนเงินไปเนี่ยมันก็หายต่อมไปเลยนึกออกไหม
ค่ะ อืม
มันหายต่อมไปเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะส่งหมวกกันน็อกมาให้ทำไม
มาแน่เลยอ่ะ
หรือมันรู้ข้อกฎหมายกมลพร
มันรู้ข้อกฎหมายมันฉลาด
มันรู้ข้อกฎหมายว่าอ่ะสุดท้ายได้ของก็คือไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชนอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่แต่ไม่ตรง ใช่มันรู้กฎหมายคือมันส่งไว้ก่อนอะถ้าส่งไม่ตรงเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นคดีที่ไม่ได้หนักเป็นฉ้อโกงประชาชนอาจจะเป็นโกงเฉยๆโทษก็อาจจะแค่ปรับไงพวกนี้มันฉลาด
ฮะ คือแกเอาความฉลาดมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองดีไหมไอ้พวกโจรออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย
ใช่
ฉลาดจริงๆแต่ฉลาดในเรื่องชั่วๆนี่นะฮะอันนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับเธอออกมาโพสต์แบบนี้นะฮะว่าโอนเงินซื้อหน้ากากอนามัยแต่ได้หมวกกันน็อกครับก็เลยอยากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนเราได้เดินทางไปพบกับแพทย์หญิงวรรณาเธอเล่าให้ฟังว่าช่วงของโควิด -19 ระบาดเนี่ยหน้ากากมันขาดแคลนใช่ไหมราคาก็สูงด้วยก็เลยค้นหาทางออนไลน์เหมือนเราเลยอะ
ค่ะ
ใครๆก็ต้องค้นในออนไลน์คุณเพื่อซื้อไว้ใช้เองกระทั่งมาเจอคนร้ายในเว็บไซต์ขายของชื่อดังด้วยนะคุณ
ถูก
สังเกตไหมว่าคนร้ายบางทีมันก็ไปแฝงตัวอยู่ในเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้
ใช่
น่าเชื่อถือได้เราก็เลยคิดว่าอ๋อผู้ขายอยู่ในเว็บไซต์นี้เนี่ยเราไว้ใจได้
อืม
แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมมันก็ไว้ใจไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะไอ้พวกนี้มันก็ไปลงทะเบียนกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูน่าเชื่อถือแต่มันก็คือโจร
ค่ะ ถูก
อันนี้ต้องดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะฮะไม่งั้นไม่ทันพวกมันจริงๆนะครับแล้วคราวนี้พอเข้าไปเจอปุ๊บก็มีการให้คอนแทค
ค่ะ
ย้ายมาคุยกันในไลน์พอคุยกันในไลน์มันก็ดูเหมือนแบบสนิทไงว่าแบบเฮ้ยเข้าถึงได้มีตัวตนยิ่งไว้ใจเขาไปอีกนะฮะตกลงซื้อหน้ากากอนามัย
ค่ะ
N95
เปิดมาความรู้สึกแรกเป็นไงครับ
1870 จำนวน180 ชิ้นโอนเงินวันที่4 เมษายนที่ผ่านมาวันต่อมาคนร้ายบอกว่ายังมีหน้ากากอนามัยแบบ8210อีก8กล่องแล้วก็แบบ1860อีก15กล่องก็เลยโอนไปให้เพิ่ม
ค่ะ
มันขายเพิ่มเลยกมลพรเพราะมันรู้ว่าคุณหมอมีตังค์แล้วคุณหมอจะสั่งจริงมันก็อ้างแถมมันบอกรุ่นมันบอกรหัสนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะคุณไอ้แบบ8210 1860เนี่ยมันคือรหัสอะไร
มันฉลาดนะเอาจริงๆอ่ะ
คือมันทำให้คุณหมอเชื่อได้ว่ามันมีความรู้เรื่องหน้ากากอนามัยจริงอ่ะคุณผู้ชมเพราะมันบอกแบบตัวเลขไอ้พวกนี้ได้หมดเลยแล้วมันคุยกับคุณหมออะระดับคุณหมออะแสดงว่าการโต้ตอบการคุยกันเนี่ยมันต้องดูฉลาดมันต้องดูน่าเชื่อถือมากๆระดับคุณหมอนี่ไม่ได้หลอกกันง่ายๆนะคุณถ้าเป็นเราสองคนเอาว่าไปอย่าง
ค่ะ ใช่ ถูก
จริงไหม
ถ้ามันบอกรหัสอะไรมั่วๆมาเราก็เชื่อแล้ว
ก็เลยโอนตังไปให้เพิ่มคุณหมอบอกเพราะต้องการเอาไปบริจาคด้วยพอไลน์ไปถามว่าส่งของหรือยังคนร้ายก็บอกว่าวันอาทิตย์ หาร้านส่งของยากเหลือเกินจะส่งให้วันจันทร์มันเริ่มไงเริ่มบ่ายเบียงเริ่มบ่ายเบียงแต่ที่ร้านมีหน้ากากอนามัยแบบ1860อีก5กล่องจะเอาหรือไม่
เริ่มบ่ายเบี่ยง
คุณ
อัพ
มันขายอีกทั้งที่มันยังไม่ส่งให้เขาเลย
ใช่
คุณหมอทวงแล้วนะมันบอกว่าอ้าวตอนนี้ส่งยากเหลือเกินส่งยากก็อุ้ยพอดีมีของใหม่เข้ามาคุณหมอรุ่น1860อีก5กล่องเอาเปล่าปรากฏว่าคุณหมอเอาโอนตังให้มันอีกรอบ
โอนเงินเพิ่มอีก
ดูสิ อยากให้จับมันมาได้แล้วก็เวลาแถลงข่าวไม่ต้องคาดหน้าเลยนะพวกเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเวลาแถลงข่าวจับกุมมันในคาดหน้าทำไมเราต้องประจานคนอื่นจะได้รู้ว่าไอ้ยายคนนี้หรือไอ้คนนี้เนี่ยมันเป็นคนไม่ดี
ค่ะ ถูก
พอคาดหน้ามันปุ๊บดำเนินคดีนิดๆหน่อยๆเสร็จปุ๊บมันออกมามันทำอีกเพราะเราไม่รู้หน้าตามันไง
ใช่
ว่ามันเป็นใคร
แม้ ก็ขนาดคาดแล้วอะ
ฮะ
ยังถูกแจ้งความดำเนินคดีเลยขนาดเป็นนักข่าวนะ
นั่นเซ
นี่แหละมันมีช่องพวกนี้มันฉลาดมันเอาข้อกฎหมายมาแบบ
แล้ว ใช่แล้วมันก็
ปิดปาก
เรียกว่าอะไรแจ้งความปิดปากนักข่าวเก่งด้วยไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยคุณผู้ชม
จริง
เราคาดหน้าคาดตามันนะแต่มันแบบไปฟ้องหมิ่นประมาทก่อนเลย
อืม
เพื่อที่จะปิดปากไม่ให้เราพูดแต่เราก็พูดอยู่ดี
ไม่ ใช่
นะฮะ พอวันที่6 เมษายนนะครับคนร้ายบอกว่ากำลังออกมาส่งแต่มีหน้ากากอนามัยอีกล็อต25 กล่องจะรับส่งพร้อมกัน
สงสารคุณหมอจังเลยอ่ะ
ส่วนตัวคุณหมอก็เริ่มเอะใจแล้วนะอะไรวะไม่ส่งสักทีแต่หลอกล่อไปเรื่อยๆหลอกล่อไปเรื่อยๆจึงบอกให้แจ้งหมายเลขนำส่งนะฮะ tracking number มาก่อนพอไปเช็คดูปรากฏว่ามีของส่งมาจริงคุณ มีของส่งมาจริง
ก็ต้องส่งไงส่งให้มันมีเลข
นี่ไง
tracking ไง
ใช่ให้มันมีเลข tracking คุณหมอก็เชื่ออีกก็โอนไปให้อีกก้อนหนึ่ง
ในระหว่างที่ไอ้หมวกกันน็อกเน่าๆ2 อันนี้กำลังเดินทางมา
ฮะ
เปิดมาความรู้สึก
ครับ
มันก็หลอกล่อขายคุณหมอต่อ
แรกเป็นไงครับ
ใช่แล้วคุณหมอก็เชื่อเพราะว่ามันมีเลขส่งอ่ะมันมี tracking number แล้วก็คุยกันมาตลอดคุณหมอก็โอนไปให้อีกก้อนหนึ่งอ่ะจนกระทั่งวันที่7 เมษายนเปิดกล่องออกมาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยมีหมวกเน่าๆอยู่2ใบ พอโทรไปถามก็อ้างว่าเป็นฝีมือของลูกน้องที่ไปส่งและพร้อมรับผิดชอบด้วยการโอนเงินคืนทั้งหมดภายในวันนั้นแต่สุดท้ายก็ไม่มีการโอนและไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยหายตอมฮะ
หายจ้อย
ผู้ร้ายทำไมถึงทำแบบนี้ถามว่าด้วยตัวเราเราก็รู้สึกเสียใจว่าทำไมถึงมาเรียกว่ารังแกเนาะรังแกความรู้สึกรังแกความที่เราอยากจะไปทำบุญเนาะกับการที่โกงเงินเราไปแค่นี้
อืม อืม
ซึ่งถามว่าคุ้มกันไหมกับการที่มาทำแบบ
ค่ะ
ในสายตาหมอหมอมองว่าหมอก็เป็นบุคคลคนหนึ่งนะคะถามว่าไม่ว่าเขาจะหลอกหมอหรือว่าหลอกคนทั่วไปมันคือค่าเท่ากันนะคะไม่ได้แตกต่างกันมากนักเพราะว่าทุกคนมีความจำเป็นในการใช้แมสเหมือนกันค่ะประมาณนั้นแต่ว่าหมออาจจะสัมผัสกับคนไข้ที่มีเชื้อโรคมากกว่า
อืม อืม อืมอืม อืม
ถามว่าความจำเป็นของเราก็เลยสูงกว่าแค่นั้นนะคะ
คือถ้าสำนึกได้ก็ให้ติดต่อมา <laughs> ติดต่อมาที่คุณหมอก็ได้
ค่ะ
อืมติดต่อคืนเงินคุณหมอได้ไหม
ก็ถ้าเขาสำนึกผิดก็ติดต่อ
เรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วนะครับคุณผู้ชมพันตำรวจเอกศิวัฒน์ศรีวิชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางกรวยบอกว่ากำลังประสานธนาคารเพื่อขอบัญชีคนร้ายเมื่อทราบว่าเป็นใครเนี่ยจะเรียกตัวมาสอบสวนยืนยันจะดำเนินการเร่งด่วนเพราะเป็นการผิดกฎหมายพรกฉุกเฉินด้วยแล้วก็เป็นสินค้าควบคุม
ผู้ร้ายทำไมถึงทำแบบนี้ถามว่าด้วยตัวเราเราก็รู้สึกเสียใจว่า
คือสืบอะผมว่ามันสืบได้สืบเส้นทางทางการเงินได้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีการโอนบ่อย
ค่ะ
มันมีการโอนเข้าออกเข้าออกแบบนี้เนี่ยนะฮะคือเชื่อว่าตำรวจจะตามตัวให้ได้และขอเถอะนะฮะ แหมไม่ปิดหน้าได้ไหมอ่ะ
ใช่จะได้ไม่ปล่อยให้มาทำซ้ำทำซากเหมือนบางกรณีที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มนี้เนี่ยติดต่อพวกเรามาระยะหนึ่งแล้วล่ะ
ฮะ ครับ
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะคะค่อนข้างจะแน่ชัดเพราะผู้เสียหายเกือบจะ30รายไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้และสืบไปสืบมาคือเวลาคนเราจะซื้อของออนไลน์ถูกกักตัวอยู่บ้านช่วงนี้ใช่ไหมคุณเคนโดเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนโสดเราก็จะซื้อหนุนซื้อนี่ถูกหลอกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ฮะ ครับ <laughs>
แต่ถ้าเป็นบรรดาแม่
ครับ
เนี่ยเวลาเขาจะเลือกซื้อของให้ลูกเนี่ยนะเขาจะต้องดูว่าของดีมีคุณภาพดูจากอะไรสมมุติ
ใช่
IG ง่ายสุดฉันก็จะไปดูเลยคน follow เยอะไหม
ครับ
มีคนรีวิวหรือเปล่าคนมีชื่อเสียง follow ไหม
ดาราซื้อไหม
เซเลบทั้งหลายซื้อไหมฉันดูอย่างนี้จริงๆนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มีดาราเซเลบคนไหนออกมาบอกว่าโดนโกงก็แปลว่าน่าเชื่อถือ
ครับ
ก็ใช้วิธีการแบบนี้มาเรื่อยๆเป็นระยะเวลานานแล้วล่ะค่ะหลอกบรรดาแม่ๆที่ซื้อของให้เด็กไม่ว่าจะเป็นสระน้ำรถถีบยิ่งช่วงนี้เด็กๆนะโอ้ยอยากจะเล่นน้ำกัน
ครับ ฮะ
แล้วของพวกนี้ไม่ได้ถูกราคาแพงมากโกงไปโกงมาจนล่าสุดผู้เสียหายรวมตัวการไปแจ้งความดำเนินคดีก็ยังไม่หยุดโกงยังเปิดเพจต่อไปแม้แต่เหมือนคุณเคนโดบอกแหละ
ครับ
เราจะเปิดหน้าทั้งหมดก็กระไรอยู่แต่ไป
ฮะ
search ดูก็เจอ
ก็เจอคือเขาก็ยังขายอยู่นะฮะรายนี้ขออภัยต้องใช้คำนี้ขายแบบก็ยังหน้าด้านๆขายอยู่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเราได้คุยกับผู้เสียหายใช้นามสมมุตินะฮะว่าคุณเอเล่าให้เราฟังนะฮะรายนี้ก็โกงกันแบบเนียนจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีค่ะคุณเคนโด
สวัสดีค่ะ
อยากให้เล่า
สวัสดี
การโดนหลอกของมิจฉาชีพรายนี้หน่อยอะฮะ
ก็คืออย่างนี้ค่ะก็คือจริงๆอ่ะเราตามเขาใน IG เนี้ยมานานแล้วนะคะก็คือนานมากแล้วเขาก็จะลงของอะค่ะที่เป็นของที่แบบคนไม่ค่อยมีกันไม่ค่อยขายร้านทั่วไปอะค่ะเชื่อใจเพราะว่ามีทั้งแบบดาราและเซเลบอะค่ะรวมทั้งเพื่อนๆเราอะตามเขาอยู่เยอะขายของใน IG อะนานแล้วอะค่ะ ก็ทีเนี้ยพอเป็นเหตุการณ์ที่แบบต้องหยุดอยู่บ้านออกไปไหนไม่ได้เราก็เลยตัดสินใจอะค่ะที่ซื้อของก็คือเป็นสไลเดอร์ยักษ์อะค่ะมาให้ลูกเราเล่นเพราะว่า โควิดมันปิดหมดใช่ปะคะไปไหนไม่ได้ก็เลยซื้อมาสุดท้าย
ฮะ
จ่ายไป 22,000 ค่ะบอกว่าจะส่งของปรากฏไม่ส่งก็เลยแบบ เอะใจอะค่ะก็เลยเอา ร้านเนี้ยไป search ใน Google ชื่อคนที่เราโอนเงินนะคะไป search ใน Google ปรากฏก็ขึ้นเลยอะค่ะว่าแบบเหมือนมีเคสโดนโกงคราวนี้ก็เลยช่วยกันกับเพื่อนๆนะคะเข้าไป search ต่อใน Facebook กับ IG อะค่ะปรากฏว่าก็เข้าไปในกลุ่มนึงซึ่งเป็นกลุ่มที่มีผู้เสียหายรวมตัวกันประมาณเกือบ30รายอะค่ะที่ซื้อของร้านนี้ไปนะคะรวมตัวกันอยู่ในกลุ่มในไลน์นะคะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือแสดงว่ามีเหยื่อเนี่ยนะฮะหลงเชื่อเป็นจำนวนมากรวมถึงเหล่าเซเลบดารานักแสดงด้วย
ใช่ค่ะคือถ้าดูนะคะ IG ดาราบางคนก็คือโพสต์แล้วอะค่ะว่าแบบร้านนี้โกงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีเท่าที่คุยกันกับกลุ่มเพื่อนๆหรือกลุ่มแม่ๆในโรงเรียนต่างๆอะค่ะก็คือทุกกลุ่มอะค่ะที่เราส่งเข้าไปก็กลายเป็นว่าโดนคนเนี้ย โกงเกือบทุกกลุ่มอะค่ะแต่ว่าบางกลุ่มเขาก็ช่างมันไม่ได้แบบไม่ได้จะแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ แล้วคนนี้ยังมีพฤติกรรมโกงอยู่ไหมหรือว่าร้านมันปิดไปแล้วฮะเนี่ย
ค่ะ ก็เมื่อวานนะคะก็ยังโพสต์ขายของอยู่เลยค่ะ
อืม
ก็ยังไม่จบอะค่ะแล้วทีเนี้ย เพื่อนเราอะค่ะก็เลยทำทีเข้าไปถามอะค่ะเพื่อนเราก็ไปบอกว่าขอซื้อ2 ชิ้น ปรากฏว่าเขาก็รวมเงินมาให้เป็นเงินประมาณเกือบ50,000 บาทค่ะแล้วก็ส่งเบอร์บัญชีมาอีกเป็นบัญชีนึงนะคะเป็นบัญชีใหม่อะค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงอะเราพยายามรวบรวมกับคนที่อยู่ในกลุ่มอะค่ะปรากฏว่าเขาอะค่ะก็จะมีเปิดบัญชีเองคือไล่ไปเกือบทุกธนาคารแล้วนะคะแล้วก็ ใช้บัญชีญาติบ้างบัญชีน้องบ้างบัญชีแฟนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ
ก็แบบทุกบัญชีเลย
คือโกงแบ บวนไปเปิดบัญชีใหม่ๆไปเรื่อยๆล่าสุดเห็นว่าไปแจ้งความแล้วแต่ทำไมยังหยุดการกระทำของร้านนี้ยังไม่ได้อะฮะ
โอเคก็คือตอนนี้เราแจ้งความแล้วนะคะคือมีคนแนะนำให้เราไปแจ้งกองปราบซึ่งอันนี้เราไปแจ้งกองปราบแล้วค่ะเป็นกองปราบเศรษฐกิจนะคะตำรวจเนี่ยเขาเดินเรื่องอยู่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเอาหมายส่งไปที่บ้านผู้ต้องหาแล้วแหละใกล้ครบกำหนดแล้วค่ะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ค่ะหลังจากนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่เป็น
ครับ
หมายจับค่ะ
ฮะ ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราตามเรื่องต่อให้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ที่เรานำเสนอนะฮะคุณผู้ชมเพื่อเป็นอุทาหรณ์จริงๆนะครับเพราะว่าคนที่เป็นมิจฉาชีพในออนไลน์คุณผู้ชมมันด้านได้อายอดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
คือขายกันแบบหน้าด้านๆนี่แหละโกงกันแบบหน้าด้านๆและขนาดเป็นผู้เสียหายมากขนาดนี้ไปแจ้งความแล้วมันก็ยังเปิดร้านขายเพื่อหลอกคนอยู่เลยณตอนนี้เนี่ยมันก็ยังขายอยู่เลย
อืม ใช่ใช่เราลองดูแล้วยังขายอยู่เฉยๆคุยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฮะ ซึ่งเราก็ให้คำแนะนำนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่การแจ้งความละก็เชื่อว่าจะดำเนินคดีได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง ติดดาวกันเอาไว้ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกเพียบไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับชมกันแบบสดๆ อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook TNNLIVE หรือง่ายกว่านั้นติดตามได้ทุกช่องทางจากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ